นี่เป็นภาพชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามกำลังเก็บยอดผักไส่และลูกผักไส่หรือภาษากลางเรียกว่ามะระขี้นกที่เกิดเองตามธรรมชาติที่สวนหลังบ้านตนเองเพื่อนำไปรับประทานพร้อมกับทำการแต่งเครือเพื่อให้มะระขี้นกแตกยอดออกมาใหม่ให้เก็บได้อย่างต่อเนื่อง โดยชาวบ้านที่กำลังเก็บมะระขี้นกบอกว่ามะระขี้นกที่เห็นอยู่นี้ตนเองไม่ได้ลงมือปลูกเองแต่มะระขี้นกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมักจะเกิดในที่เดิมๆซ้ำๆเนื่องจากเมื่อลูกที่สุกเต็มที่เมล็ดก็จะหล่นลงพื้นดินและเจริญงอกงามขึ้นมาใหม่อีกอย่างพื้นที่ดังกล่าวมีเครือแม่พันธุ์เดิมอยู่แล้วก็จะแตกยอดทอดเครือให้เก็บรับประทานได้ตลอดทั้งปีซึ่งเป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านที่อาศัยพืชผักธรรมชาติในการหล่อเลี้ยงและสร้างรายได้เสริมสำหรับมะระขี้นกสามารถรับประทานได้ทั้งยอดและก็ผลซึ่งสามารถทานได้ทั้งแบบสดๆหรือว่าทำให้สุกโดยจะมีรสชาติขมพอดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรับประทานขมก็จะว่าขมอร่อยอีกอย่างพืชผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติล้วนเป็นพืชผักปลอดจากสารเคมีทานแล้วดีต่อสุขภาพและการนำไปจำหน่ายก็ได้รับการตอบรับที่ดีเนื่องจากเป็นผักพื้นบ้านนิยมรับประทานกันมาตั้งแต่สมัยอดีตครับ